สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะวันนี้กลับมาพบกับป้าอุ๊พาเพลินคือเก่าพี่น้องวันนี้ป้าอุ๊ก็มีเมนูอาหารอีสานมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ตอนนี้นะคะฝนกำลังตกแบบแห้งเลยนะคะฝนตกแห้งขนาดได้พี่น้องได้ยินแต่เสียงฝนนะคะป้าอุ๊นะคะมีเมนูอาหารมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ เมนูมื้อนี้ก็จะเป็นเมนูจากเห็ดนะคะ ซึ่งเห็ดก็จะเป็นเห็ดในเห็ดป่าในฤดูฝนนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝน เมนูนั้นคือแกงเห็ดปวกนะคะ หรือว่าแกงเห็ดโคนพี่น้องมาเบิ่งว่ามีหยังแน่นะคะ ส่วนประกอบค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็จะมีเห็ดนะคะอันนี้เป็นเห็ดปวกนะคะ ภาษาอีสานเอิ้นเห็ดปวกเนาะภาษากลางเอิ้นเห็ดโคนเนี่ยนะคะ เห็ดดอกใหญ่ๆเนี่ยนี่พี่น้อง ขาใหญ่ๆนะคะขาบักใหญ่หนึ่ง ตอนนี้เห็ดปวกนะคะ หรือว่าเห็ดโคนเท่าเนี่ย อยู่ที่กิโลกรัมละ กิโลหนึ่งสามร้อยแปดสิบสามร้อยห้าสิบหรือว่าประมาณสามร้อยนะคะ แล้วแต่ว่าเขาซื้อได้ถูกได้แพงนะคะ เขาเจ้าก็สิขายแพงแน่เพราะว่าเพิ่นไปไต่ตั้งแต่ตีสามพุ่นพี่น้องแย่งไฟไปเพิ่นว่าไปหาใน ป่านะคะ
Oh my God!
แล้วก็จะมีผักนะคะที่เขาใส่คือผักติ้วนะคะ เพิ่มความสมความเปรี้ยว ผักอีตูใส่ให้มันหอมพี่น้อง ตะไคร้นะคะตะไคร้หอม แกงนะคะ แล้วก็พริกตำเครื่องเด้อพี่น้องเด้ออันนี้จะเป็นส่วนเครื่องตำนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ปลาร้าค่ะปลาร้าแซ่บแซ่บปลาร้า กับบ่ใส่กับบ่แซ่บเด้อพี่น้องแกงเห็ดผงชูรสค่ะ เกลือ อ่าผงปรุงรสหรือว่ารสดีค่ะเนาะผงก็ได้พี่น้องน้ำปลานะคะถ้าใส่ถ้าบ่นัวนะคะ ขั้นแรกเนาะพี่น้องในการเฮ็ด เอาตะไคร้หั่นนะคะ หอมแดงนะคะ หอมแดงกับหั่นตำนะคะ ป้าอู้กับสู่เสียงฝนบ่ได้ฝนแห้งอีหลีเลยพี่น้อง เดี๋ยวน้ำท่วมบ้าน อ่าได้แล้วเนาะพี่น้องตำเครื่องนะคะ แน่ลืมใส่บักพริก ก็คือบ่ท่วงกันแน่เนาะ ผู้ไทยก็ได้ ใส่พริกลงไปนะคะ ตำเครื่องจะใส่แกงเห็ดก่อน มักเผ็ดใส่บักพริกหลายมักบ่เผ็ดใส่อย่าใส่หลายเด้อ ป้าอู้มักเผ็ดนะคะก็ใส่หลาย อ่ะตำแล้วก็พักไว้เนาะพี่น้องเนาะพอแล้วนะคะ เอาหมอมานะคะหมอมา เห็ดนี่ล้างเรียบร้อยได้พี่น้องคุณนะ อันนี้ครึ่งกิโลเด้อค่ะ ปะปะอูซื้อมาเนี่ยมันโลนึงอยู่สามร้อยห้าสิบ ก็เลยซื้อมาครึ่งกิโล เขาว่าหมูว่าบ่บ่กินดอกมันแพงหลายเขาว่า เจ้าของก็เลยซื้อมาครึ่งกิโลนะคะ เอาให้ได้กินสมอยากเนาะพี่น้องเนาะ อ่าใส่เครื่องลงไปได้พี่น้องแล้วเอาไปตั้งไฟนะคะ ล้างสากไปในโตนะคะ อ่าพี่น้องเอาไปตั้งไฟเลยเด้อค่ะบัดนี้ตามไปที่เตาเด้อ อ่าพี่น้องพ่อน้ำเดือดนะคะ เราก็มาใส่เกลือเนาะพี่น้องเนาะใส่เกลือนะคะลงไป อย่าลืมต้องใส่ปลาร้าด้วยนะคะปลาร้า ปลาร้า หรือว่าปลาแดกนะคะปลาร้า แกงเห็ดต้องใส่ปลาร้าด้วยพี่น้องบ่ใส่บ่แซ่บนะคะ อีสานเฮาของแท้อีสานเฮาต้องใส่ปลาร้านะคะ รองว่าแซ่บ สีสันมาเลยเอานะ แต่ว่าแกงเห็ดสูตรปะอุนะคะใส่รสดีนะคะหรือว่าขนอลงไป ปรุงปรุงรสไปน้ำแล้วแซ่บเลยพี่น้องลองใส่เบิ่งเด้อ นี่ยังขนใส่ขนใส่นะคะ ผงชูรสนะคะใส่ลงไป เฮากะ ใส่ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เฮากะอย่าลืมนะคะ น้ำเดือดแล้วเฮากะใส่เบิดแล้วเครื่องปรุง ผักติ้วนะคะผักติ้ว ก่อนสิใส่กับบิดเนี่ยจักหน่อยมันยาว เพิ่มความเปรี้ยวนะคะให้กับเห็ดนะคะ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้มกระแซ่บๆด้วยพี่น้อง แกงใส่ผักใส่หมู่นั่นนะคะ อ่าเฮารอสักครู่นะคะให้มันรสชาติออกเปรี้ยวแล้วก็เห็ดสุกเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องแกงเห็ดปวกเฮานะคะเห็ดโคนเฮานี่ออกรสชาติเปรี้ยวแล้วเฮาก็ใส่ผักอีตูลงไปเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่มความหอมให้แกงนะคะ ก็สิ หอม สุกแล้วปิดไฟพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องนะคะ แกงเห็ดปวกนะคะหรือว่าเห็ดโคนพี่น้องเบิ่งที่เราเป็นตาแซ่บตาแซ่บนะคะขาใหญ่ๆหวานเด้อพี่น้องเห็ดปวกเห็ดโคนเอาไปแกงสหวานนะคะ น้ำแกงนี่หวานหวานเลยพี่น้องอ่ะขอขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เขามาชมนะคะเขามาเบิ่งมาแย่งช่องป้าอุ๊พาเพลินนะคะผู้ใดเป็น เอฟ ซี นะคะช่องป้าอุ๊นะคะผู้ใดที่เป็นแฟนคลับของป้าอุ๊นะคะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ อ่าพ่อแม่พี่น้องนะคะผู้ใดที่เขามาชมแล้วนะคะอย่าลืมนะคะเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องป้าอุ๊พาเพลินนะคะผู้ใดเพิ่นเขามานะคะให้มาเบิงนะคะป้าอุ๊มีเมนูอาหารอีสานเมนูอาหารต่างๆนะคะมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกมื้อนะคะ สำหรับ มื้ออื่นจะเป็นเมนูใดมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะรอชมเด้อพี่น้องเด้อว่าป้าอุ๊สิ สรรหาเมนูอาหารอีสานหรือว่าเมนูอาหารต่างๆอาหารไทยนะคะมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ มื้อนี้ป้าอุ๊ก็คงต้องไปแล้วนะพี่น้องเด้อเบิ่งติล่ะแกงเห็ดแซ่บๆนะคะนี่ ไปแล้วพี่น้อง ห้ามผู้ใดแย่งกินนะคะ แซ่บหลายนะคะจะไปกินข้าวก่อนนะคะแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ค่ะสวัสดีค่ะ